อันนี้ก็คือวิธีการเลือกสินค้านะครับก่อนอื่นเราต้องรู้ขนาดแกนของมอเตอร์ที่เราใช้ก่อนนะครับอย่างตัวเนี้ย ก็อยู่แกน แปด มิลนะครับเราต้องใช้เวอร์เนียร์วัดนะฮะส่วนมอเตอร์ตัวเนี้ยเขาก็จะอยู่ที่ แกน หก มิลนะฮะ แล้วก็อันเนี้ยก็จะเป็นแกน ห้า มิลนะฮะที่พอเรารู้เสร็จปุ๊บที่สินค้าเราก็จะมีหัวจับมีสามรหัสนะครับมี บี สิบสอง วิธีดูง่ายๆก็คือที่หัวจับเขาอ่ะเขาจะมีรหัสอยู่นะครับเนี่ย บี สิบสอง นี่นะฮะหัวจับ บี สิบสอง ก็ต้องใช้กับแกนที่เป็นประเภท บี สิบสอง นะครับซึ่งอยู่ในตัวเลือกถ้าคุณเลือกหัวจับ บี สิบสอง คุณก็ต้องเลือกแกน บี สิบสอง แล้วก็รูเพลาตามที่คุณจะใช้อย่างมอเตอร์เนี้ยรูแปดอ่าเพลาแปดแล้วก็เลือกรูแปดมิลเพราะว่ามันก็จะใส่ได้พอดีแล้วก็มาใส่หัวจับอย่างนี้นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะอ่าส่วนถ้าเกิดคุณมีมอเตอร์ที่มันเป็นรูแกนหกมิล แล้วคุณเอามาใส่คุณต้องเลือก แกนที่มีรูเพลาหกมิลแต่คุณสามารถเลือกหัวจับเป็น บี สิบ หรือ บี สิบสอง ก็ได้เหมือนกันอย่างหัวจับอันนี้จะเป็น B บี สิบ นะครับนี่ครับจะมีรหัสอยู่เราก็จะเลือกเป็น บี สิบ ก็ได้ใส่อย่างนี้ไปเลยหรือ เราจะเลือกเป็น บี สิบสอง ก็ได้อ่าหัวจับ บี สิบ กับ บี สิบสอง ต่างกันยังไงต่างกันที่ หัวจับ บี สิบสอง เนี่ยเขาจะจับได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า มิลถึง สิบ มิลส่วนหัวจับ บี สิบ เนี่ยเขาจะจับได้แค่ ศูนย์จุดหก ถึง หกจุดห้า มิลจับได้เล็กกว่าแต่ถามว่าข้อดีของเขาก็คือยิ่งหัวจับสว่านยิ่งเล็กยิ่งไม่แกว่งยิ่งใหญ่ยิ่งแกว่งนะครับถ้าต้องการความนิ่งแนะนำให้ใช้ไซส์เล็กลงแล้วก็จับตามดอก ตามขนาดดอกสว่านที่เราต้องการหรือถ้าเล็กไปอีกก็จะเป็นหัวจับอันนี้ฮะอันนี้เป็น เจ ที ศูนย์ นี่ฮะอันนี้ก็รหัส เจ ที ศูนย์ นะครับก็จะต้องเลือกแกนประเภท เจ ที ศูนย์ แกนประเภท เจ ที ศูนย์ แล้วก็เลือกรูรูเพลาเท่าไหร่ที่เราใช้กับมอเตอร์อย่างตัวนี้ก็จะเป็นรูเพลาห้ามิลเราก็เลือกหัวจับ เจ ที ศูนย์ แกนรูห้ามิลแกน เจ ที ศูนย์ รูห้ามิลก็จะใส่กันได้อย่างนี้ฮะเนี่ยก็อย่างเงี้ยปึ๊บวิธีล็อกก็มีอะไรเป็น taper นะครับคือยิ่งกดยิ่งกดเข้าหากันยิ่งแน่นเวลาออกก็ดึงออกนะฮะแต่ถ้าเกิดใช้เวลาจะไม่ออกต้องเอาตัวด้ามประแจนี่ครับวิธีถอด ใส่เข้าไปนะฮะ ใส่เข้าไปทางนี้ฮะแล้วก็กระแทกเขาออก นะครับ อันนี้หัวจับสมมติว่า taper เนี่ยเราตอกเขาเข้าไปแน่นนะฮะเราเอาตัวนี้ออกจากตัวนี้ไม่ได้นะฮะวิธีง่ายๆนะเอาแกนแทงเข้าไปฮะอ้าหัวจับให้ออกสุดนะฮะแทงเข้าไปนะฮะแล้วก็ หันตัว แกนลงกับพื้นนะฮะแล้วก็ตอก นี่ก็หลุดแล้วครับนี่วิธีถอดนะฮะง่ายๆประมาณนี้ที่เหลือก็ลองเลือกดูกันนะครับว่าเราจะใช้อะไรกับอะไรนะฮะเราต้องรู้ขนาดแกนมอเตอร์ก่อนแล้วก็ต้องใช้เวอร์เนียร์วัดนะครับเวอร์เนียร์เท่านั้นนะครับตลับเมตรไม้บรรทัดวัดไม่ได้นะฮะหากสงสัยก็สอบถามในแชทต่อได้ครับ